นี่นะครับผม ก็มีดอกแล้วนะครับ กำลังสวยเลย นี่นะครับผม เริ่มมีลูกแล้ว มีฟักแล้ว ครับ พามาชมบรรยากาศที่สวนนะครับผม ก็ช่วงนี้ก็อยู่ในสวน ข้าวโพดนะครับ ก็ เริ่มจะได้ผลผลิตแล้วนะครับผม ก็ นี่นะครับผม สวยงามมากครับผม ก็ฝนตกมา ก็สวยเลยนะครับผม นี่นะครับผม ก็ปลูกไว้เยอะอยู่นะครับผม นี่นะครับผมสูงมากเลยนะครับผมสวยสูงกว่าผมอีก ต้นสูงเลยนะครับผมเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับผมก็ เริ่มมีผลผลิต ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม การปลูกแบบผสมผสาน ก็ข้างล่างก็จะเป็นถั่วนะครับผม พอเราตัด ข้าวโพดออกก็จะมีถั่วต่อนะครับผม ปลูกผสมผสานกันไป นะครับ นี่นะครับพาชมสวนข้าวโพดนะครับผม สวนผสมผสานนะครับ เราไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับผม ก็ ปลูกแบบธรรมชาตินะครับผม เนี่ยปุ๋ยก็ใช้ปุ๋ยวัวนะครับผม นี่นะครับ สวยงามนะครับผม กับบรรยากาศที่สวน กำลังเจริญเติบโตเริ่มมีฟักขึ้นมานะครับผม ให้ชมความสวยงามของข้าวโพดนะครับผม หลังจากฝนตกทุกวัน แต่ตกไม่หนักนะครับผมตกปล่อยๆนี่นะฮะ สวยงามมากครับผม ดินก็ไม่มีหญ้านะครับผมเรา ถางหญ้าเอานะครับผมไม่ได้ใช้สารเคมีฉีดนะครับผม ปลอดภัย 100% นะครับผม ครับผม เศษผสมผสานนะครับผมวันนี้ พามาชมฝั่งนู้นก็จะเป็นมันสำปะหลังนะครับผม ก็จะมีแตงไทยแตงโมอยู่จุดฝั่งนู้นนะครับผม ก็ ผสมผสานกันนะครับผม ก็ปลูกไว้กินเองนะครับผมเหลือก็ขาย ก็มีรายได้ไปนะครับ ครับผม ก็วันนี้ก็เอาคลิป ข้าวโพดให้ชมนะครับผมก็ ช่วงนี้ ไปไหนลำบากนะครับผมยังไงก็ดูแลสุขภาพนะครับผม บรรยากาศสวนข้าวโพดนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมที่แวะมาชมนะครับผม ที่สละเวลานะครับผมขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็พาชมสวนข้าวโพด ข้าวเหนียวนะครับผม กำลังจะเริ่มมีผลผลิตขึ้นมาให้เห็นนะครับ สวยงามนะครับผม สูงมากเลยครับเกือบ3 เมตรเลยต้น อุดมสมบูรณ์มากครับ ต้นสูงมากเลยนะครับ บริเวณข้างๆก็เป็นทุ่งนานะครับผม ก็ปลูกผสมผสาน นะครับ ก็เร็วๆนี้น่าจะได้กินนะครับผม นะครับผมสวยงามมากเลยนะครับ นี่ตัวนี้ก็ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาชมข้าวโพดนะครับผมเป็นข้าวโพดข้าวเหนียว ก็วันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมสวัสดีครับ